ก็ถือว่าได้ประสบการณ์ไปนะครับสำหรับน้องๆในทีมในถ้วยเอเชียนะครับมุ้ยมองว่ายังไงฮะสำหรับในถ้วยเอเชียในครั้งนี้มาถึงรอบ 16 ทีม
ก็ต้องยอมรับว่าแบบโอเคมันอาจจะผิดหวังอะไรเงี้ยในรอบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปเส้นทางของเราอะไรเงี้ยเราก็มองย้อนกลับไป ครั้งแรกที่เราเข้าร่วมอย่างเงี้ยในแชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ยผมว่ามันเราก็มาทำได้ดีพอสมควรแล้วก็มาไกลพอสมควรแต่ว่า ก็ต้องยอมรับว่าโอเคมาตรฐานด้วยมาตรฐานอะไรเงี้ยเราไม่อาจยืนระยะได้ในหลายๆเกมหรือว่าใน90 นาทีนะ
แต่มุ้ยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อของ AFC ว่ายังไม่เคยทำประตูถ้วยนี้ได้เลย แต่ว่าในฤดูกาลนี้มุ้ยยิงไปถึงตั้ง 5 ประตูครับ
ก็อย่างที่ผมบอกแหละถ้ามองย้อนกลับไป 3-4 ปีที่แล้วที่เมืองทองได้เข้ามาเล่นอะไรเงี้ยแต้มก็แทบจะไม่มีแต้มด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็ยิงไม่ได้แล้วก็โดนทีละ 3-4 ลูกอะไรเงี้ยก็ ถ้ามองย้อนกลับมาแล้วมาดูปัจจุบันเนี้ยก็ถือว่าโอเคมันก็ทำงานหนักแล้วก็ ผมว่าผมก็ภูมิใจนะมองย้อนกลับไปผมยิงประตูได้แล้วก็ทีมผ่านเข้ารอบอะไรเงี้ยซึ่ง มัน AFC Champions League อ่ะมันไม่มีง่ายอยู่แล้ว ในการแข่งขันรอบนี้
คนที่แอสซิสต์ให้มุ้ยอ่ะอีกไม่กี่วันเขาก็จะเดินทางมาเจลีกแล้ว พูดอะไรถึงน้องนิดนึงฮะชนาธิป
ก็ <laughs> จริงๆแล้วก็ อวยพรดีกว่าผมว่าก็ยังเชื่อมั่นอะไรเงี้ยก็ อยากให้โอเคมีโอกาสแล้วก็พยายามทำให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยผมว่า มันกำลังใจอ่ะมันมีเยอะอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโอเคก็ต้อง ปรับตัวเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าโอเค เจน่าจะทำได้ดีด้วยผมว่า
ครับและเสียงเชียร์100 คนนะครับวันนี้ที่สนาม
ครับก็ขอบคุณครับที่มาเชียร์ ไกลถึงญี่ปุ่นอะไรเงี้ยถึงแม้ว่า เคผลการแข่งขันมันอาจจะ ไม่ได้ทำให้มีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมก็ได้ยินเสียงเชียร์ตลอด 90 นาทีแล้วก็ ผมก็เชื่อว่านักเตะทุกคนก็พยายาม ทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าโอเคเราก็ทำได้ไม่ดีพอ